สวัสดีค่ะ ไมโลค่ะ ไปเที่ยวร้านน้าโรจน์กันค่ะ ฝูงรอกเยอะแยะเลยค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งรอกก็มีเพียบเลยนะคะ งานปลายสายงานหน้าดินมุมนี้เลยนะคะ ทุ่นเราก็มีสวยๆ มีหลายซอยมากเลยค่ะ ด้านนี้นะคะตะกร้อสำเร็จค่ะ มีเยอะมาก น้ำทะเลล็อกนี้เลย สายหน้าสายฟูโอปลายสายด้านนี้เลยค่ะ สาย PE น้าโรจน์ก็มีเยอะมากเลยค่ะ อ c เซสซอรี่น้าโรจน์ก็มีเพียบนะคะ ฝูงปลายางเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ กบน้าโรจน์สวยมาก กระดี่เทพน้าโรจน์ก็มีเยอะมากเลยนะคะ กิ๊บลูกหมุนตัวเบ็ดนะโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย เหยื่อญี่ปุ่นก็มีนะคะ หัวจิกน้าโรจน์ รอกโปรโมชั่นน้าโรจน์เยอะมากเลยค่ะ ฝูงคันเบ็ดเยอะมากเลยค่ะ ฝูงพี่หลิวค่ะ อุปกรณ์ตกกุ้งค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมมีเพียบเลยนะคะ ทุ่นชิงหลิวมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่มาทางด้านหน้าร้านนะคะ จอดรถด้านหน้าร้านได้เลยค่ะ เหยื่อจิกเราก็มีค่ะ มีหลายขนาดหลายกรัมนะคะ
คงจะถูกใจนะครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ เพราะว่ามีสินค้า ให้เลือกนะครับค่อนข้างเยอะนะมาครบๆจบที่เดียวบริการจัดชุดให้ตอนนี้ก็ เริ่มต้นตั้งแต่ชุดละไม่ถึงพันเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านเนี่ยก็มีให้ทุกช่องทางเลย ทุกแฟนเพจเลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะตามดูวิดีโอนะฮะหรือว่าดู present การแนะนำสินค้าต่างๆนะฮะก็เรามีให้ทุกแฟนเพจเลยเหมือนกันอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยทุกช่องทางเลยแล้วกัน ผมน้าโรจน์ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ